สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับผมนะ Supตั้มนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับการ ขัดเคลือบสีแล้วก็เคลือบแก้วนะครับรถคันนี้ก็แต่งได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือในขั้นตอนการพ่นทำสีนะครับขัดเคลือบสีนะครับก็ตัวนี้นะฮะตกแต่งเต็มนะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับก็จะเป็น ตรง วี สองนะครับหน้าหลังเป็นตรง วี สองนะครับแล้วก็ทางด้านล้อแม็กนะครับก็จะเป็นลาย เอฟ ซี อาร์ นะครับพร้อมคาลิปเปอร์สีน้ำเงินน็อตสีน้ำเงินนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วมาดูด้านข้างนะด้านข้างก็จะติด ตั้งด้วยบันไดข้างนะครับเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็เบ้ามือนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็กันศาสตร์ข้างนะครับดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับประตูท้ายไฟฟ้าตัวนี้ก็เป็นกล่องทองนะครับเป็นตัวกล่องทองตัวราคาแพงนะครับก็ตัวนี้จะเสียงเงียบมากนะครับแล้วก็ชุดแต่งชุดรถด้านหลังนะครับเป็นสปอร์ตไรเดอร์นะครับตัวนี้เป็นชุด วี สอง นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็จะติดตั้งเป็นชุดโฟ วี ไอ พี ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะรอติดตั้งอยู่นะครับตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ในรุ่นของสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มด้ายทองนะครับ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวแกะให้ดู อ่า ตาลเข้มด้ายทองนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับตัวอย่างก่อน อ่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ชุดโฟม วี ไอ พี หก บี นะครับสีน้ำตาลเข้มด้ายทองนะครับอ่ามีที่รองเท้าแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตรงรุ่นนะครับแล้วก็ติดตั้งด้วยเพิ่มเติมนะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยของจุดนะครับด้านหลังนะครับก็กำลังรอติดตั้งอยู่นะครับ
อืม
แล้วส่วนด้านในนะครับ มาดูทางด้านในเลย
พรมขายด้วยไหมครับพรม
ครับ ชุดโฟมใส่ด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็น scuff plate นะครับ scuff plate อ่า scuff plate กันรอยนะครับแล้วก็จอหน้าขนาดเก้านิ้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวแรมสองรอมสิบหกนะครับตัวนี้ชัดเจนแล้วก็กล้องพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเราก็ติดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้พร้อมเมมนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านจอกลางนะครับ จอกลางตัวนี้ up size นะครับ ก็เป็นขนาดสิบสี่นิ้วนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับเต็มหน้าจอเลยนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวจะรีวิวฉบับเต็มให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอรถแต่งก่อนวันนี้เรามา teaser สั้นๆให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเลยครับชุดแต่งนะครับแล้วก็ท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ เป็นล้อแม็กนะครับจอหน้าจอกลางนะครับแล้วก็ชุดโฟม วี ไอ พี เซ็นเซอร์ถอยแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับตอนนี้ที่กำลังรอติดอยู่แล้วก็มาดูทางด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะติดเป็น ตัวครอบไฟหน้านะครับ นี่นะครับ ครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายก็มีเหมือนกันนะครับเราเตรียมติดแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็จะติดตั้งเป็นตัว ครอบกระจกลายโครเมียมนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอช่างทำอะไรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมารีวิวฉบับเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คร่าวๆก่อน teaser นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมีโครงการออกรถนะครับ แล้วก็ชอบในการแต่งรถนะครับ ชอบแต่งเต็มนะครับของแถมเยอะๆล้นๆนะครับ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำสิทธิข้าราชการทุกอย่างยังมีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ห้าปีดูแลจิตใจ ตัวนี้ก็ยังมีแถมให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มีโครงการที่จะใช้รถเดือนนี้นะครับผมแล้วก็เดือนถัดไปตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ